สวัสดีนะคะพบกับ เจ็ดแปดเก้า ซี เอ็ม เอ็ม Game วันนี้คิมจะมาเล่นเกมนี้เลย Slime Rancher กันนะคะคิมจะมาเล่นกันเลย ตอนแรกก็กด New Game เลย เลือกตัวอะไรดีนะ เอาตัวนี้ดีกว่าน่ารัก แต่ก็ตั้งชื่อกันเลย เจ็ดแปดเก้า ซี เอ็ม เอ็ม Game เล่นกันเลยค่ะ น่ารักจังเลย อืม คลิกขวาคือการดูด คลิกซ้ายคือ ปล่อย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ กด ดับเบิลยู คือเดิน กด A คือ ซ้าย กด H คือถอยหลัง กด D คือ เลี้ยวขวา กระโดด ลองเล่นกันเลยนะคะ โอ้ยหยุดเจ้านั่นสิ น่ารักจังเลย ไม่มาควบคุมยากจัง คลิกขวาคือดูด ดูด สลาม อ้าวทำไมดูจ้าจัง พิงสลาม นี่คือกล้องดูได้ดาวด้วย แล้วก็กด กดสอง ไปที่ดาวใช่ไห ทำไมเรามาเชียร์กัน เอาไปขาย ใช่ไหม ร้าน ได้เงินมาสิบบาท จำได้นะว่าเมื่อกี้มีสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวค่อยไปอีก ที่นี่คือบ้านของเราใช่ไหมเนี่ย กด E ดูน่ารัก ลูกเจี๊ยบ น่ารักจัง ดูดิ น่ารักมากเลย เห็นไหม ร้องด้วย ที่นี่คือที่ล็อกใช่ไหมเนี่ย ถึงมีกำแพงกั้นไว้ โอ้โห ตารางเต็มเลย โอ้โห น่ารักมากเลย มีนี่ด้วยแครอท แครอท ลอง แล้วก็ดูเอาไปขาย แล้วเก็บสลามไปเลี้ยงด้วย ดูได้หมด ดูให้หมด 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 ดูดให้หมดเลย กลับไปที่บ้านกันเถอะ อาจจะดูแหลกๆหน่อยนะคะ เพราะคอมมัน คอมมันเล่นยากค่ะ ไป อย่าหนีไปไหนนะ กดสองให้อาหารดีด้วย ไม่โดนอ่ะ เอาแครอทไปให้ กิน ลูกเจี๊ยบ น่ารักจัง โอ้โตแล้วนี่ กดสาม ไปเลย ที่เราจับอยู่เป็นสลามสีชมพู แล้วเราก็เลี้ยงสลามสีชมพู แล้วถ้าเราให้อาหารสีชมพู สีชมพูจะเอาอันนี้ออกมาให้ แสดงว่ามันมีตัวอื่นๆอีกเพียบเลยละสิ ดูสิ มีตัวสีทองด้วย แพงสุดๆเลย คิมว่าคิมอยากได้ตัวสีทองมากเลยค่ะ คิมยังไม่เคยเจอตัวอะไรนอกจากสีชมพูเลย ดูอาจแหลกๆนะคะ แต่ที่จริงไม่แหลกเลย สำหรับวันนี้คิมขอลาไปก่อน ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยล่ะ บ๊าย